รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน บริษัท ที พี ไอ จำกัด มหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูม่า ธนาคารออมสิน
สวัสดีครับ นี่คือรายการมหัศจรรย์แห่งปัญญานะครับ รายการที่จะให้ท่านนั้นได้ข้อคิดได้ธรรมะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ เราต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะครับ ได้กราบนมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณไว้ในเรื่องของพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์นะครับ น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ จะมีอะไรต่อเนื่องที่น่าสนใจเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญานะครับ เป็นรายการที่นำเอาหลักคิดหลักธรรมนำปัญญา แล้วก็ให้ท่านทั้งหลายที่รับชมได้มีสติได้มีวิธีคิด ในการนำเอาพระพุทธศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ รายการของเราได้รับความเมตตาอย่างยิ่งครับ จาก พระเดชพระคุณพระนักเผยแผ่นะครับ นักคิด นัก พัฒนานะครับ แล้วก็ เป็นผู้ที่มีบทบาทค่อนข้างมากในเรื่องของการให้ข้อคิดทางด้านจิตวิญญาณนะครับ กับคนรุ่นใหม่นะครับ วันนี้เรามากราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีโดยพร้อมๆกันนะครับ กราบนมัสการครับ
อ่าขอเจริญพร
ครับ ครับ ครั้งที่แล้วแหมสนุกมากครับ แล้วก็มีประโยชน์มากเลยครับ พระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้อยากจะมาขอเมตตาท่านได้ช่วยขยายความต่อครับ
<laughs> ได้ฮะ ก็คงจะ กลับไปดูว่า ในสมัยที่ เกิดการทะเลาะวิวาทกัน ความเห็นขัดแย้งกัน
ครับ
ระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับนักศาสนา
ครับ
ว่าโลกแบน ทางศาสนาบอกโลกแบน
อ๋อ โลกโลกแบนกับโลกกลมใช่ไหมครับตอนนั้น
นักวิทยาศาสตร์ ก็บอกว่าโลกกลม
ครับ
ยุคที่วิทยาศาสตร์เจริญเนี่ย มันจะไปกระทบ
อืม
กับศาสนา
เรื่องของศรัทธานะครับ
เรื่องของศรัทธาอย่างมากเลยนะ
ครับครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาที่ สอนให้มีความเชื่อเรื่องพระผู้เป็นเจ้า
อ่า
พระผู้สร้างโลก
ครับอืม
ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ เขาก็ไปคิดค้นว่าโลกกำเนิดโลกมาจากไหน
อืม
อ่าทางด้านวิทยาศาสตร์นะเขาก็จะไปพิสูจน์เรื่องสุริยะจักรวาลเรื่องอ่าดาวพระเคราะห์ต่างๆที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์
ครับ อืม ครับ
อันไหนมี อ่า ชีวิตอยู่ได้อ่าอย่างโลกมนุษย์เนี่ย ก็จะพิสูจน์กันไป ทุกยุคทุกสมัย
อืม
แม้แต่ดวงจันทร์ก็มีคน
ขึ้นไปแล้วนะครับ
ขึ้นไปแล้วตอนนี้ไปจะไปมาแล้วนะอีลอนมัสก์จะไปมาแล้ว
สำรวจไปเหยียบ ครับ อืม
จะเอาคนอพยพไปอยู่โน่น
ไกลไปอีก ครับ
ดูว่ามีน้ำไหมมีอากาศหายใจไหม
อืม โอ้ อย่างงี้แสดงให้เห็นว่า พอ ยุคก่อนยังไม่มีเทคโนโลยี ยังไม่มีวิทยาศาสตร์ ก็เชื่อคนคนเดียวใช่ไหมครับ เช่นอาจจะศรัทธาในศาสดา
อืม
ท่านใดท่านหนึ่ง แล้วก็บอกว่า โอ้ คนนี้เป็นคนสร้างโลกทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โฮ สร้างโลกได้ต้องเก่งมาก เพราะฉะนั้นต้องเชื่อใช่ไหมครับ มีอะไรต้องเชื่อ ท่านเป็นคนสั่งฟ้าได้ สั่งดินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ฟ้าแลบฟ้าผ่าเคลื่อนเมฆนะฮะ สร้างภูเขาได้ นี่ก็เลยทำให้คนแต่ก่อนก็ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีข้อมูลก็เชื่อแบบนั้น
ใช่ฮะ
แต่โลกปัจจุบันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับโอ้ทุกอย่าง
โอ้โลกปัจจุบันนี้พิสูจน์หมดเลยนะ
อยู่ในโลกออนไลน์อยู่ในมือใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ก็เริ่มกระทบกับศรัทธาใช่ไหมครับ ว่าอุ้ย จริงๆแล้วฟ้าแลบไม่ใช่นี่ปรากฏการณ์เหล่านี้ ไม่ใช่ท่านสร้าง อ่า ไม่ใช่ท่านสั่งให้ฟ้าผ่าคงนั้น
ใช่ฮะ
เอ้ย ก้อนเมฆก็ไม่ใช่ที่อยู่ของสวรรค์แล้วนี่ <laughs> แต่ก่อนนึกว่าใช่ไหมครับ
<laughs>
โอ
เราบอกสวรรค์เราชี้ขึ้นข้างบนใช่ไหมล่ะ
้ สวรรค์อยู่ข้างบนเนี่ย
อ่า
ในหนังในละครใช่ไหมครับ
พระจันทร์ก็อาจจะเป็นสวรรค์
ครับ ต้องไปไหว้
ชั้น ชั้นต่างๆอ่า
นะครับ ครับ ครับ แต่พอโลกขึ้นไปถึงนั่น เอ้า พระจันทร์ไม่เห็นสวยเหมือนที่เรามองเลย พื้นขรุขระ
<laughs>
ไม่มีต้นไม้ ไม่มีอะไรงดงามเลย
อืม
อันนี้ก็กลับมากระทบกับเรื่องของศรัทธาใช่ไหมครับนะครับ
ใช่ฮะ แล้วก็อีกบางบางศาสนา บางลัทธิความเชื่อก็บอกว่าอ่าเนี่ยเขาพระสุเมรุ
อืม
อ่า
ครับ
มี เขาหิมาลัยนี่แหละเขาไกรลาสนี่แหละ
ครับ อืม
เป็น อ่าสวรรค์
ประตูเชื่อมไปสู่สวรรค์ครับครับ
อ่าใช่ไหมฮะมีแม่น้ำมีสระบกครณี
อืม
แม่น้ำสีทันดรคือสมมติของที่อยู่บนโลกใบนี้แหละว่าเป็นสวรรค์
ครับ ครับ
เพราะมันจะได้เห็นด้วยตา
ครับ
อาจจะได้ไม่ขัดแย้งมาก บางลัทธิความเชื่อ ก็จะมาบอกว่าโอ้ ตายไปแล้วจะต้อง
เออ
เผา
ครับ
มีความเชื่อว่าเผา
ครับ
แล้วก็เอาไปลอยในน้ำเพื่อให้น้ำชำระเพราะว่าน้ำ
ครับ อืมล้างบาป
แม่น้ำคงคาเป็นของศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นักวิทยาศาสตร์มันก็ต้องไปพิสูจน์ ถ้าไม่เชื่อนะว่าทำไมน้ำศักดิ์สิทธิ์ยังไง
อืม ครับ เพราะว่าเกิดก็ไปอาบน้ำตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ตายก็ลอยตรงนั้น
ลอยตรงนั้น
ไอ้ตื่นมาก็เอาน้ำมาล้างหน้าแปรงฟันตรงนั้นอีกอุ้ย
<laughs>
ทำไมมัน มันถึงจะอยู่กันได้อย่างนี้ฮะ
มันมันไม่ได้เป็นเหมือนกับน้ำเกลือ
ฮะ
หรือน้ำแอลกอฮอล์ล้างฆ่าเชื้อโรคนี่ใช่ไหมฮะ
เชื้อโรคครับฮะ
ไอ้ฆ่าเชื้อโรคเนี่ยน้ำพวกนี้มันน้ำวิทยาศาสตร์ผลิตขึ้นมาแต่แม่น้ำคงคาเนี่ยมันเป็นน้ำแห่งศรัทธา
ครับ เป็นธรรมชาติ ครับ
แม่น้ำศรัทธาเนี่ยไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ครับ
เพราะเป็นเป็นเพียงความเชื่อพอเชื่อแล้ว
อืม
ก็เป็นบาปเป็นบุญไปในตัวเสร็จเลย
ครับ
บางอย่างเนี่ย มันเชื่อ อ่าตามความเป็นจริง
ครับ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็น
ครับ
จะไม่เชื่อก็เป็นบางอย่าง
อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นเราเชื่อว่า พ่อแม่เรามีพระคุณหรือไม่มีพระคุณ
ครับ
บาปบุญมีจริงหรือไม่มีจริงหรือเชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เชื่อเรื่องกลางคืนกลางวันบางอย่างเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมันเลยนะ
อืม ครับ
ยังไงก็ต้องมีพ่อมีแม่จริงไหม
อืม จริงครับจริงครับ
เออเพราะอะไรเพราะว่าอ้าวคุณเกิดมาจากไหนยังไงเสียก็ต้องมีนรกมีสวรรค์เพราะว่าคุณ
อืม
นรกแปลว่าเดือดร้อนใจขุ่น
อื
ใจบาปเป็นบุญใจขุ่นเป็น
ม บาปนะครับ
อ่าเป็น
ใจ
บาป
อาใจใจใจใสเป็นบุญ
ใจใจใสเป็นบุญ
ใจขุ่นเป็นบาปครับ
<laughs> ใจขุ่นเป็นบาป
ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้นพอพระพุทธศาสนา อธิบายเหตุผลที่
อ๋อ ครับๆ
พิสูจน์ได้
ๆ ๆ ๆ
ในทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ก็เลยเข้ากันได้
ครับ ครับ
พระพุทธศาสนานี่เข้ากันได้
ๆ อา
พระพุทธเจ้าเอง ก็ไม่ได้เคยบอกว่า พระอาทิตย์มีดวงเดียว
ครับ
ไม่ได้เคยบอกว่าพระอาทิตย์ โลกนี้แบน
ครับ
พระพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้ชัดเจนเลยในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิ
ครับ
อัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ
ครับ
ทัสสะแปลว่าสิบสหัสสีแปลว่า พันสิบพันก็คือหมื่นโลกธาตุก็คือระบบสุริยะจักรวาลนี่แหละ
หมื่น อา ครับ
ในทางวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
ทำไมพระพุทธเจ้ารู้ รู้เพราะพระพุทธเจ้า ทรงเรียนศาสตร์ต่างๆถึงสิบแปดศาสตร์ก่อนที่จะ
อืม มา มาบวชนะครับ
มาบวช
ครับ
สมัยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเพราะฉะนั้นทรงรู้เรื่องโลกและยังมาพิสูจน์ทางด้านจิตใจอีกนะ
ครับ อืม ครับ
พิสูจน์ทางด้านจิตใจว่า แรงดึงดูดของโลก เปรียบเสมือนกับกิเลสนี่แหละ เป็นแรงดึงดูดของใจของจิต
อืม ครับ ครับ
ถ้าหากว่า เรา ก้าวข้ามแรงดึงดูดของโลกแล้วเป็นวิมุตติเป็นโลกุตระเหนือโลกแล้ว
อืมอืม
มันก็เหมือนอวกาศ
ลอย
ลอย
เบาสบายไหมครับไม่งั้นต้องดึงอยู่ตลอดดึงอยู่ตลอด
เบาสบาย เห็นไหม
ดึงอยู่ตลอดครับ
นี่แหละคืออธิบายให้เห็นว่าหลักพุทธศาสนานี่เป็นฐานของวิทยาศาสตร์เลย
ครับ อืม จริง ๆ เป็นฐานเดียวกันเลยนะครับหลักคิดเดียวกัน
เป็นฐานเดียวกันเลย
เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งไปอธิบายวัตถุ อีกสิ่งหนึ่งมาอธิบายชีวิตใช่ไหมครับ
อ่า
วิทยาศาสตร์ทั่วไปก็เนี่ยครับ วัตถุทั่วไป ทีวี เสื้อผ้า ตู้เย็นมา ยังไง ใช่ไหมครับ <chuckles> มือถือมาไง
ใช่ฮะ
แต่มันไม่มีศาสตร์ไหนที่มาอธิบายชีวิตนะครับว่ากันจริง
โอ้โหไม่มีฮะ
ๆแล้วใช่ไหมครับ ไป ไปเรียนแพทย์ เรียนหมอ ก็เรียนแค่วิธีรักษากายใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
แต่ไอ้วิธีรักษาใจไม่มีจริงๆนะครับไม่มี
วิธีที่จะไม่ให้เกิดกิเลส
ครับ ไม่มี
วิธีป้องกันอ่าเป็นแอนตี้ไวรัสวัคซีนวัคซีนป้องกันใจเนี่ย
ครับ ครับ เออ
ก็คือศาสนาเรานี่แหละ
ครับ
พระพุทธศาสนาที่จะบอกว่า ละโลภโกรธหลงหรือเวลาสูญเสียก็บอกอนิจจังทุกขังอนัตตานะ
อื ม
ถึงระดับไหนควรจะสอน
ครับ
อะอะไรระดับคำสอนที่เป็นอนุบาลก็มีนะ
ครับ
มัธยมก็มีนะอุดมศึกษาก็มีนะระดับด็อกเตอร์ก็มีเป็นโลกุตระไปก็มี
ครับ ครับ ครับ
มีคำสอนหลายๆอย่างอย่าเอาวิทยานิพนธ์ของด็อกเตอร์มาให้เด็กอนุบาล
อืม
อ่านมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเรา
ครับ
เราเห็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ถูกสอนสลับกัน
ครับ
บางคนอธิบายเป็นเป็นทุกอย่างเป็นอนัตตาทุกอย่างเป็นไม่มีตัวตนหมดเลย อันนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจผิดพลาดไปได้
อืม
เหมือนกับเราไม่ยอมรับกฎกติกาทางสังคมเพราะเราถือว่า
ครับ
ทุกอย่างมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราไม่ยอมรับว่ามีตัวตนของเราเพราะว่ามันคือดินน้ำลมไฟวิญญาณธาตุผสมกัน อ้าวถ้าอย่างนั้นก็จะเกิดเกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาได้
อืม
เพราะฉะนั้น พอเข้าใจหลักวิทยาศาสตร์ ในรายละเอียดแล้วเนี่ยเราจะ เราจะมองข้ามเทคโนโลยีไปเลยนะ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะจิตนี่มันเป็นเทคโนโลยีชั้นสูง
สูงมากครับ สูงมาก
อ่าชั้นสูงเลยนะ
ละเอียดเร็ว เรียกได้ว่าไม่มีเครื่องมือมาจับใช่ไหมครับ นอกจากเราจะพัฒนาจิตของเราเนี่ยไปจับเขาเอง
ใช่ฮะ ใช่ถ้าสมมุติว่าโบ๊ทอยากจะไปอเมริกา
ไปได้เลยครับนึกนึกปุ๊บเห็นแล้ว
จะไปอังกฤษ
นึกปุ๊บเห็นลอนดอนแล้ว
ถ้าจะเอาร่างกายไปไปยังไง
โอ้โห ลำบากเลยครับ ตั้งแต่ทำวีซ่าใช่ไหมครับ ซื้อตั๋วเครื่องบิน
วัคซีน
ฉีดวัคซีน มีใบรับรองใช่ไหมครับ จิตเรามันทำงานเร็วมากนะครับ แล้วก็เดินทางก็เร็วมาก เรียกได้ว่าเร็วกว่าทุกอย่างใช่ไหมครับ เหมือนที่เราคุยกันไปแล้วว่า โอ้โห เดินทางไปอังกฤษไปอเมริกาใช้เวลาสิบกว่าชั่วโมง ใช้เวลาวันหนึ่ง แต่จิตนึกปุ๊บไปเลย
ไปเลย
ปุ๊บไปเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าเราเราเนี่ยอยู่ในยุคที่วิทยาศาสตร์แห่งความเร็ว
ครับ ครับ
แข่งขันความเร็ว
อืม
และความเล็ก
ครับ
ความเร็วความเล็กแล้วก็ความร้อน
ครับ
สังเกตดูนะพลังงานของจิตมันก็มีความร้อนความเล็กความเร็ว ไปในตัวเล็กจนกระทั่งไม่มีไม่มีตัวตนเลยนะแต่ว่า
อืม โอ้ ใช่ครับใช่ครับ
ของที่ทางเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆ ห้าจี แล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ
เครื่องบินก็ต้องเร็วที่สุดเครื่องยนต์ต้องเร็วที่สุดรถไฟก็ต้องความเร็วสูง
ครับ ครับ ครับ
อะไรต่างๆที่ผลิตขึ้นมาจากจิตของมนุษย์เนี่ยนะ
อืม
ก็ผลิตขึ้นมาเพื่อสนองความเร็วของจิต
จริงครับ
แต่เครื่องบินช้าไปดีเลย์ไปห้าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเดือดร้อนไหม
อืม อืมเดือดร้อนครับ
เดือดร้อนเพราะว่าอะไร
จิต
เพราะว่า
จิตเราเร็วกว่าเยอะ
จิตมันเร็วกว่าเยอะ
<chuckles> ครับ
ฉะนั้นวิทยาศาสตร์เนี่ยรับใช้จิตหรือว่าจิต
เออ อืม
ถูกวิทยาศาสตร์ control
ครับ
อันนี้ก็ต้องมาคิดนะว่าสุขทุกข์มันอยู่ตรงที่ว่า เราจะเอาอะไรเป็นทาสของอะไร
อื
อืม
มใช่ครับเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์ที่สร้างมาล้วนแล้วแต่มาสนองจิตด้วยกันทั้งนั้นแหละครับนะครับ
ใช่ฮะ
จิตมีความต้องการมากจิตมีความเร็วมาก สิ่งต่างๆที่พัฒนาทุกวันนี้มันถึงต้องเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
โอ้โห เร็วมากๆเลย
แล้วมันก็ต้องอย่างที่คุณบอกว่า
เล็กลงเร็วลง
เล็กลงเรื่อยๆครับ
มือโทรศัพท์นะ
แต่ก่อนอันเท่านี้ครับ
ธนาคารก็อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
บัญชีก็อยู่นี่
ครับ
อ่า ห้างสรรพสินค้าก็อยู่นี่
โอ้แต่ก่อนนะฮะจะซื้อของทีต้องไปตลาดนะครับรุ่นเราเด็กๆใช่ไหมครับไปตลาดไปเลือกไปดู
<chuckles> ใช่
ดูเสร็จหาเงินจ่ายจ่ายแล้วก็หิ้วของกลับมาไปที่หนึ่งก็มีของแบบหนึ่งนะครับอย่างจะซื้อเครื่องมือก็ต้องไปเวิ้งนครเกษมจะไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับจะไปซื้อ
อ่า
เฟอร์นิเจอร์ก็ต้องไปอีกที่หนึ่งไอ้เดี๋ยวนี้มันรวมไม่หมดเลยอยู่ในนี้จะซื้ออะไรเนี่ย
รวมไปหมดเลย
มันสนองจิตหมดเลยอย่างที่ท่านเจ้าคุณว่าจริงๆนะครับ
<chuckles> ใช่ฮะ <chuckles>
จิตอยากได้อะไรเขามารวมไว้ให้หมดเลยเนี่ยเขาทำตามให้จิตต้องการหมดเลยแล้วก็เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์คือเอาเงินไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น จิตเราต้องการอะไรวิทยาศาสตร์ก็ผลิตมาต้องการจิตแต่ตอนที่ได้ไม่เป็นไรแต่ตอนไม่ได้ที่ท่านเจ้าคุณพูดเนี่ยมันมันมันสำคัญ
ใช่ฮะ คือ เครื่องสนองของของใจเนี่ย
ครับ
แลกเปลี่ยนเป็นเงิน
ครับ
คนหนึ่งได้ของมาอีกคนหนึ่งก็ได้เงินไป
ได้เงินไป
เป็นวัตถุใช่ไหมแต่ว่าลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องสนองทางด้านศาสนาเนี่ย
ครับ
คือแลกเป็นสุข
อืม
สุขใจ อันนี้ความสบาย
ครับ
ความสุข อันนึงความสบายวิทยาศาสตร์เนี่ยให้ความสบายแต่อาจจะไม่ให้ความสุขนะ
อืม โอ้ไม่ใช่ครับบางคนมีเงินแต่ไม่มีความสุข
แต่ว่าทางด้านศาสนาพระพุทธศาสนาเราเนี่ย ให้ความสุข อาจจะไม่ใช่วัตถุก็ได้
อืม ใช่ครับ
อาจจะเป็นคำพูด อาจจะเป็น คำอวยพร อาจจะเป็นน้ำมนต์
อืม
อาจจะเป็นด้ายสายสิญจน์ อาจจะเป็นพระเป็นเหรียญ
อืม ครับ
ป้องกันภัยว่า อืม ฝันไม่ดีเลยนะวันเนี้ย
ทำให้มีกำลังใจดี
วิทยาศาสตร์มันช่วยไม่ได้นะ ฝันไม่ดีเนี่ย
โอ้ไม่ได้ครับวิทยาศาสตร์
พ่อตายโอ้
ครับ
แม่ตายปู่ย่าตายายตาย
อืม
ญาติพี่น้องตาย เสียสละ แม้แต่สุนัขแมว สูญเสียมันไปเนี่ย วิทยาศาสตร์มันช่วยไม่ได้นะ
วิทยาศาสตร์สุดแล้วครับ <chuckles> รักษาจนสุดแล้วไม่รอด <laughs> ครับ <chuckles>
อ่ารักษาจนสุดแล้ว มันก็ต้องกลับมาที่ ด้านพระพุทธศาสนาของเราว่าจะรักษายังไง
ใช่ใช่
อ้าวพระก็จะบอกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ อืม
เมื่อคืนนี้ฝันร้ายผีหลอกท่านทำยังไง
ครับ
เอาด้ายสายสิญจน์เอาน้ำมนต์ไป แล้วก็พระห้อยคอนะ สวดมนต์บทนี้นะ ยันตุนิมิตตังนะคุณโยม
อืม
อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว สบายแล้ว แต่ถ้าเราใช้วิทยาศาสตร์เข้าไปช่วย เช่น ติด ซี ซี ที วี ดูซิว่า ผีมันมาทางไหน
อืม
ในห้องใช่ไหมหรือติดไฟให้สว่าง
ครับ
หรืออาจจะมีเครื่องป้องกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ก็ทำไปเถอะ แต่ก็ยัง สู้ทางใจไม่ได้
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่ได้บอกว่าอะไรสำคัญกว่าอะไร
อืม
เอ่อหรือว่าอะไรเหนือกว่าอะไรนะ แต่ว่า จิตกับกายเนี่ยมันอยู่ด้วยกันมันถึงจะไปกันได้
ครับ ครับ โอ้โห ตรงนี้สำคัญจริงนะครับ จริงๆเราก็ไม่ได้ทิ้งวิทยาศาสตร์นะครับ
ไม่ได้ทิ้ง
ที่ท่านคุณสรุปเมื่อกี้ดีมาก ไม่ได้ทิ้ง และไม่ได้บอกไม่สำคัญ ขณะเดียวกันต้องอย่าทิ้งพุทธศาสตร์นะครับ
ใช่ฮะ
เพราะถึงเวลาแล้ววิทยาศาสตร์สุดแล้ว โอ้โห หลายคนยังมีความทุกข์อยู่ อย่างที่บอก บางคนมีหมดทุกอย่างครับ
ฮะ
มีลูก แต่ก่อนจิตอยากได้ลูกก็มีลูก จิตอยากได้บ้านก็มีบ้าน อยากมีสามีก็มีสามี
<chuckles>
มีหมดแล้วครับ อยากมีรถก็ได้รถ
อา
อยากได้นาฬิกานาฬิกา อยากได้ กระเป๋าแบรนด์เนมก็มีใช่ไหม มันยังทุกข์อยู่ครับ ใช่ไหมครับ อันนี้แสดงว่ามันทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ
ใช่ฮะ ต้องอาศัยกัน อยากจะบอกว่าวิทยาศาสตร์ที่ ขาด ศาสนา ก็เหมือนกับร่างที่ปราศจากวิญญาณ
ครับ
ศาสนาที่ไม่สนใจวิทยาศาสตร์เลย ก็จะเหมือนกับวิญญาณที่ไร้ร่าง
ไร้ร่าง เจ้าไร้ศาลยุ่งเหมือนกันนะครับ ต้องมีที่อยู่นะครับ
<chuckles> ใช่ฮะ
ไม่มีที่อยู่โหเจอแดดเจอฝนเจอลมก็ลำบากนะครับ
อืม
พึ่งพากันและกันนะฮะ
ใช่ฮะ
ถ้ามีทั้งสองอย่างสิ่งที่ท่านมีทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำให้ท่านมีความสุขได้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
มีสามีก็รู้จัดการกับสามียังไง มีภรรยาก็รู้ว่าจัดการกับภรรยายังไง
ใช่ นั่นแหละ
มีลูกก็รู้ว่าจัดการกับลูกยังไง ไอ้จิตที่เคยอยากมีทั้งหมดถ้าไม่มีหลักศาสนาเนี่ยพอมีแล้วอาจจะทุกข์ได้นะครับ
ใช่ฮะ
มีบ้านมีกระเป๋า มีตำแหน่งหน้าที่มียศมีชื่อเสียง ถึงเวลาถ้ามีพุทธศาสนาจัดการกับพวกนั้นไม่ได้
<chuckles>
แทนที่พวกนั้นจะทำให้เรามีความสุข เหมือนหอกเข้ามาทิ่มแทงกันหมดเลย
ใช่ฮะ
หลายคนทนไม่ไหวจัดการไม่เป็นเพราะไม่มีพุทธศาสนาไปวิ่งแต่เรื่องของวัตถุวิทยาศาสตร์เดียว สุดท้ายก็ทำร้ายตัวเองก็มี
ใช่ฮะ
ฆ่าตัวตายก็มี น่าเสียดายครับ เวลาหมดลงอย่างรวดเร็วนะครับ มหัศจรรย์แห่งปัญญายัง อยู่กับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับ วันเวลานี้ติดตามรับชมได้นะครับ วันนี้ผมและทีมงานต้องขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรามากราบนมัสการขอบพระคุณท่านเจ้าคุณที่ให้ธรรมะกับเราโดยพร้อมๆกันครับกราบนมัสการครับ
สาธุ
มัชฌิมาปฏิปทาในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงทางสายกลาง คือการไม่ยึดถือสุดทางทั้งสองทาง ได้แก่ อัตถกิลมถานุโยค คือการประกอบตนเองให้ลำบากเกินไป และกามสุขัลลิกานุโยค คือการพัวพันในกามในความสบาย ทางสายกลางเป็นหลักคำสอนที่ปรากฏในพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แนวคิดและความหมายของมัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติที่เป็นกลางๆ เพื่อให้ถึงความดับทุกข์ด้วยปัญญา คือการดำเนินชีวิตที่ดีเพื่อกำหนดรู้ทุกข์และปัญหาแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ได้ทรงกำหนดหลักทางสายกลางนี้ไว้อย่างชัดเจน คืออริยมรรคมีองค์แปด เมื่อย่นย่อแล้วเรียกว่าไตรสิกขา ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา หลักมัชฌิมาปฏิปทาเป็นหลักคำสอนที่เป็นสัญลักษณ์เด่นอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เป็นหลักคำสอนที่มีคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการประมวลคำสอนภาคปฏิบัติ คือระบบจริยธรรมทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ อันเป็นเป้าหมายของพุทธศาสนานั่นเอง
สนับสนุนโดย นครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
และนี่คือช่วงธรรมะชิวๆนะครับ เราไปติดตามชมว่าทางบ้านมีคำถามอะไรกันบ้างครับ
คำว่าสมาธิเมื่อเรานั่งแล้ว มันรู้สึกง่วงต้องทำอย่างไรอ้าวเวลาเราทำงานมาอาจจะเหนื่อยก็ได้เวลาเหนื่อยไปนั่งสมาธิมันก็ง่วงสิหรืออีกอย่างหนึ่งคือว่าใจของเราเนี่ยมันเกิด อิ่มอิ่มอะไรอิ่มอารมณ์มากมายแล้วมันก็เลยง่วงเวลานั่งสมาธิจิตมันจะเป็นสมาธิมันจะเข้าภวังค์อ่ะเมื่อเรานั่งอ่านหนังสือนั่งไปนั่งไปเข้าภวังค์อยู่เรื่อยนั่นแสดงว่ามันไม่อยากจะ พูดอะไรต่อไปแล้ว เหมือนคน นั่งคุยกันพอนั่งคุยไปสักพักมันจะง่วงอยู่เรื่อยอันนี้ก็คือว่ามันอยากจะพักผ่อน เช่นเดียวกันกับบุคคลผู้ทำสมาธิพอทำสมาธิสักพักหนึ่งมีพลังจิตมันใกล้ที่ ง่วงไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำสมาธิหนึ่งร่างกายอ่อนอ่อนแออ่อนเพลียเวลานั่งสมาธิมันก็หลับได้สองจิตเมื่อมันเกิดอาการล้าเกิดอาการอ่อนเพลียเวลานั่งสมาธิมันก็สงบง่ายพอสงบปั๊บมันจะเข้าสมาเข้าภวังค์ทันทีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาทำสมาธิมันขาดสติพอขาดสติปั๊บก็จิตก็เข้าภวังค์ทันทีมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิที่บอกว่าเกิดอาการง่วงนอนก็เพราะว่าหนึ่งขาดสติสติไม่มีพลังถ้าหากว่าสติมีพลังมันก็ควบคุมใจได้เมื่อควบคุมใจได้ใจก็จะไม่ง่วงจะไม่เข้าภวังค์ง่ายก็เป็นอย่างนี้แหละ
คำถามประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับ ในช่วงวันวิสาขบูชานะฮะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นนะครับทราบแล้วตอบคำถามมานะครับเรามีของเล็กๆน้อยๆให้กับท่านที่ตอบคำถามเพื่อเป็นกำลังใจครับสรุปข้อคิดดีๆในวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้สนทนาธรรมกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชยานกวีนะครับ wat praram9 กาญจนาภิเษกนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า ศาสนากับวิทยาศาสตร์นั้นต้องควบคู่กันไปนะครับถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่มีอีกสิ่งหนึ่งมันก็เหมือนกับเรามีร่างแต่ว่าขาดขาดวิญญาณนะครับ วิทยาศาสตร์อาจจะเป็นร่างเหมือนกับสร้างบ้านให้เราได้แต่บ้านไม่มีคนอยู่ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเช่นเดียวกันครับ ถ้าเผื่อเป็นวิญญาณแล้วไม่มีร่างนะครับก็เหมือนมีเราไม่มีบ้านอยู่ก็ลำบากอีกครับแดดมาฝนมาก็เดือดร้อนอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าบ้านมีคนอยู่ก็มีสีสันคนอยู่ในบ้านที่ดีก็มีความสุขเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้ต้องเดินควบคู่กันไปนะครับและจะทำให้ชีวิตท่านประสบความสุขอย่างแท้จริงครับแหมวันนี้ได้ข้อคิดดีๆมากมายเลยนะครับจากการสนทนาธรรมจากท่านเจ้าคุณปิยโสพลหรือพระราชานันกวีนะครับเวลาหมดลงแล้วครับผมและทีมงานมหัศจรรย์แห่งปัญญาคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ธรรมะสวัสดีครับ